สวัสดีครับ ผมชื่อว่ายอด เรื่องนี้เกิดขึ้นกับลุงและตัวของผมเองด้วย ย้อนไปช่วงราวๆสิบสี่ปีก่อน เมื่อครั้งที่ผมอายุสิบเจ็ดปี ผมอยู่บ้านของลุงทศ และเมียของลุงที่ชื่อว่าป้าจัน เดิมทีลุงทศเป็นอดีตข้าราชการ ซึ่งช่วงที่เกิดเรื่องก็คือช่วงที่ลุงทศเกษียณอายุมาได้หลายปีแล้วครับ บ้านของลุงทศค่อนข้างมีฐานะ เป็นบ้านไม้สักสองชั้น ไม่มีรั้ว บริเวณบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้ บ้านถูกปลูกไว้ไม่ไกลจากสวนยางพารา และสวนมะนาวของแกมากนัก หน้าบ้านจะมีแคร่ไม้ที่เราสามคนมักจะรวมตัวพูดคุยกันยามเย็น ผมค่อนข้างสนิทกับลุงและป้ามาก เพราะตั้งแต่พ่อแม่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ลุงกับป้าก็มารับผมไปเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ลุงทศกับป้าจันแต่งงานกันมาเกือบยี่สิบปี แต่มาวันหนึ่ง ผมขอใช้คำว่าเป็นวันที่ป้าจันหัวใจแตกสลายแล้วกันนะครับ เพราะเหมือนจะมีคนเอามีดมากรีดที่กลางดวงใจของป้า เมื่อลุงทศพาเมียน้อยเข้ามาในบ้าน วันนั้นลุงทศขอหย่ากับป้าจัน ผมที่ได้ยินก็ไม่สามารถห้ามอะไรได้ ป้าจันโวยวายลั่นบ้าน ผู้หญิงที่ลุงพามาชื่อหมวย เจ๊หมวยโตกว่าผมไม่กี่ปีเองครับ เจ๊หมวยเดินเข้ามาในบ้านลุงทศแล้วกรีดกราย ประหนึ่งว่าเป็นเจ้าของบ้านเสียเอง ลุงทศในวัยห้าสิบเจ็ดปี ถึงแกจะแก่แต่ก็ยังดูหนุ่ม สูง smart หน้าตาคมคาย เหมือนพระเอกหนังยุคเก่าก็ไม่ปราณ เห็นอายุตั้งปูนนี้แล้ว แต่แกก็ยังดูดี คารมคมคาย แถมยังมีไร่สวนอีกมากมาย เรียกว่าเป็นเศรษฐีย่อมๆเลยก็ได้แหละครับ ที่สำคัญแกยังเป็นลุงทศสายเปย์รักชอบใคร แกก็ทุ่มไม่อั้น
ข้ามันไม่มีความหมายกับเองเลยหรือไง วันที่อยากได้ข้าเป็นเมีย ก็กราบเท้าขอแม่ให้ยกข้าให้ แล้ววันนี้ พอมีนางนี่เข้ามา เองกลับไล่ข้าอย่างกับหมูกับหมา
มันก็ไม่ใช่อย่างที่เองคิดหรอกจัน แต่ข้าหมดรักเองแล้ว อีกอย่างข้าอยากมีลูก เองยอมหย่ากับข้าให้มันจบจบไปเสียเถอะ เรื่องทรัพย์สินเงินทองข้าจัดหาเอาไว้ให้เองมีอยู่มีกิน ถึงไม่ได้ทำงาน แต่ยามแก่ตัวไปก็จะไม่ลำบากจนถึงวันตายนั่นแหละ
นี่ข้าอยู่กับเองมาจนปูนนี้ยังคิดไม่ได้อีกว่าข้ารักตัวเองหรือเงินทองของเอง ถ้าอย่างนั้นก็จงจำไว้ ข้าจะจองล้างจองผลาญพวกเองจนจบวันที่ข้าตาย
ป้าจันสบถออกมาด้วยความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ที่ลุงทศขอหย่าร้าง เพื่อจะได้แต่งงานใหม่ และนั่นก็คือเสียงสุดท้ายที่ป้าจันกล่าวอย่างอาฆาตทั้งน้ำตา ป้าจันวิ่งเตลิดเข้าไปในป่าไผ่ในช่วงเย็นย่ำ มือก็ปาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มทั้งสองข้าง ลุงทศไม่คิดตามเพราะอยากแต่งงานใหม่จนเต็มแก่แล้ว ป้าจันวิ่งฝ่าป่าไผ่จนฟ้ามืดสนิทแกก็ยังไม่โผล่ออกมาคืนนั้นผมกับชาวบ้านพากันเข้าป่าไปตามหาป้าจันแต่ก็ไม่พบ ผมโทษตัวเอง ที่ไม่วิ่งตามไปห้ามป้าจันตั้งแต่ตอนแรก พอหลังจากวันนั้น พวกเรายังคงออกตามหาป้าจันเรื่อยมาแต่หายังไง ก็ไม่เจอป้าป้าจันหายตัวไป อย่างไร้ร่องรอย จนผ่านไปแรมเดือนลุงทศบอกให้ผมเลิกไปตามหาป้าจันในป่าเพราะป้าจันแกต้องกลับไปบ้านหลังเก่าบ้านเกิดของแกตามเดิมอย่างแน่นอน
เลิกตามหาป้าเองเสียเถอะข้าคิดว่าจันมันกลับไปอยู่บ้านหลังเดิมมันแล้ว
ลุงมั่นใจได้ยังไงก็ป้าจันแกวิ่งหายเข้าไปในป่านู่นนะครับ
เชื่อข้าเถอะทะเลาะกันทีไรก็กลับไปนอนบ้านนู้นแทบทุกครั้งส่วนเองก็อย่ามองลุงแย่นักเลยเองยังเป็นเด็กวัยรุ่นยังไม่เข้าใจหรอกไว้ได้เมียเมื่อไรเดี๋ยวเองก็จะรู้เอง
ครับ ผมถอนหายใจยาว โล่งอกที่ลุงยืนยันว่าป้าจันกลับไปอยู่บ้านเกิด ลุงทศแกมักบ่นให้ผมฟังว่าอยู่กินกับป้าจันมาเกือบจะยี่สิบปี จนป่านนี้ก็ยังไม่มีลูกด้วยกัน แกบ่นให้ผมฟังอยู่บ่อยว่า ผัวเมียที่อยู่กินกันมาเกือบจะครึ่งชีวิตแต่ไม่มีลูกด้วยกัน สายใยความผูกพันความเป็นครอบครัวมันจะน้อยกว่าคนที่อยู่กินแล้วมีลูกด้วยกันอยู่แล้ว ลุงทศได้กล่าว แต่ถึงผมจะเป็นหลานแท้ๆของลุงก็จริง แต่ไม่เห็นด้วยที่แกใช้คำว่าไม่มีลูกด้วยกัน มาใช้อ้างเพื่อไม่ให้ตัวเองดูไม่ดีในสายตาผม ซึ่งผมไม่คิดจะพูดอะไรเรื่องนี้แล้ว ทั้งที่ไม่ชอบพฤติกรรมที่ลุงแกนอกใจป้าจัน เมียที่จงรักภักดีดูแลยามเจ็บไข้ ตอนที่ลุงทศแกเป็นโรคตับอักเสบ แกอาเจียนทุกวันข้าวปลากินไม่ได้ มีป้าจันเพียงคนเดียวนี่แหละ ที่แทบไม่ได้หลับได้นอนคอยดูแลแก พอผ่านมรสุมโลกนั้นมาได้ลุงทศต้องเลิกขาดกับสุราทุกชนิด ป้าจันคอยช่วยลุงทุกทาง แต่ไม่รู้กรรมเวรอันใด หายจากโรคนั้นมาได้ไม่นาน ลุงทศแกก็เกิดเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกซึ่งก็ได้เมียอย่างป้าจันอีกนั่นแหละครับ ที่คอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวหาหยูกยาป้อนข้าวป้อนน้ำช่วงลุงป่วยเจียนตายแม้แต่เพื่อนฝูงที่ลุงเคยช่วยเหลือก็ยังไม่เคยโผล่มาดูดำดูดีแกเลยสักคน พอเกษียณราชการ อำนาจที่มีก็ค่อยหมดไป สุดท้ายลุงทศก็หายจากทั้งสองโรคลุงทศก็ซึ้งน้ำใจเมีย แต่ถึงกระนั้น ลุงทศก็ยังไม่เคยเห็นความดีของเมีย จนวันหนึ่งลุงทศก็ได้เจอสาววัยคราวลูก นั่นก็คือเจ๊หมวยที่อยู่หมู่บ้านถัดไปนี่เองครับ ลุงทศตามเที่ยวไล่เที่ยวคืออยู่แรมเดือนก็มั่นอกมั่นใจว่าเจ๊หมวยจะเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ต้องการและสามารถมีลูกให้แกได้ ทำให้ลุงทศตัดสินใจเลิกรากับป้าจัน ท่ามกลางเสียงผัวเมียตีกันวันนั้นผมจำได้ดี บ้านร้อนเป็นไฟ แต่เจ๊หมวยแกก็หน้าหนามากพอสมควรเลยครับ ชาวบ้านพากันมาดูเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทุกคนสงสารและเห็นอกเห็นใจป้าจันมาก โดยเฉพาะผู้หญิงในหมู่บ้าน แต่ก็ไม่มีใคร กล้ายุ่งเรื่องผัวเมีย วันเวลาเคลื่อนผ่านไปเรื่อยๆเรื่องราวของป้าจัน ก็ได้ตายจากไปจากความทรงจำของลุงทศและคนในหมู่บ้าน แต่มาจุดประกายเป็นที่พูดถึงก็วันหนึ่ง ในช่วงเวลาเย็นย่ำ ที่ชาวบ้านกำลังกลับออกจากป่า ที่ไปหาเก็บเห็ดกันมานี่แหละครับ
ทรมานเหลือเกิน ช่วยข้าด้วย
เสียงร่ำไห้ดังมาไล่หลังของน้าชัยคนเก็บเห็ด ด้วยความสงสัย น้าชัยได้หันกลับไปมองหาต้นตอ ว่าใครหกล้มเป็นอันตรายในป่านี้หรือไม่
ช่วยข้าด้วยชัย ข้าอยู่ตรงนี้
น้าชัยหันไปมองตามเสียง คิดว่าจะต้องเป็นหญิงสาวในหมู่บ้านที่รู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะเรียกชื่อแกถูก แล้วน้ำเสียงนั้นก็คุ้นหูแกเอามากๆ
ก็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 ใครน่ะเอ็ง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 เป็นอะไรอ่ะหกหกล้มหรือยังไงอ่ะ
น้าชัยเดินวกกลับไปตามเสียงเรียก เพ่งสายตามองไป ก็พอจะเห็นเป็นลักษณะหญิงสาววัยกลางคน ผมยาวสยาย พอเดินไปใกล้ น้าชัยก็นั่งลงแบบยองๆเพื่อดูหน้าให้ชัดว่าเป็นผู้หญิงจากหมู่บ้านไหน แต่แล้วก็ต้องผงะ ล้มไปกองไม่เป็นท่า เมื่อพบว่าใบหน้านั้นคือป้าจันอดีตเมียลุงทศคนที่ทุกคนช่วยกันตามหาเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา น้าชัยกลัวสุดขีด ทั้งยังประหลาดใจหนัก เมื่อรู้ว่าป้าจันตายเป็นผีเฝ้าป่าไปเสียแล้ว แถมยังไม่ใช่ผีธรรมดา แต่เป็นผีพรายจิตอาฆาตเสียด้วย ไม่มีใครรู้ว่าป้าจันตายจากสาเหตุอะไร เพราะมีแค่ชาวบ้านพบเห็นเพียงดวงวิญญาณ แต่ไม่เคยเห็นซากของป้าจัน ชาวบ้านต่างเดากันว่า ป้าจันน่าจะตายในคืนที่วิ่งออกมาจากบ้านลุงทศ เพราะแกวิ่งเข้าไปในดงป่าไผ่ ลึกเข้าไปในนั้น เคยมีคนเจอสัตว์ใหญ่หลายต่อหลายครั้ง การตายของป้าจัน อาจเป็นฝีมือของเหล่าสัตว์ใหญ่ก็เป็นไปได้ครับ
จะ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 จันนี่พี่เป็นผี ผีพลายเหรอ
ป้าจันหวังให้น้าชัยคาบข่าวไปบอกลุงทศ ให้เข้ามาหาแก ดวงตาคู่นั้นสีแดงก่ำน้ำตาสีแดงเลือด ไหลย้อนออกมาไม่หยุดน้าชัยตกใจแทบช็อกตอนนั้นได้ยินแต่เพียงว่า
ใช่ เอ็งช่วยตามผัวข้ามาหาข้าที รับปากข้า รับปากข้ามาก่อน
เพียงเท่านั้นแหละครับ น้าชัยผู้ชายอกสามศอกตอนนั้นเห็นหนีไม่เป็นท่า ทันทีที่ออกมาได้ ก็เอาเรื่องมาบอกเล่ากับคนทั้งหมู่บ้าน เรื่องนี้รู้ไปถึงหูของผมกับลุงทศ บางคนที่เคยเจอ ก็บอกว่าผีพรายป้าจันเฮี้ยนมากบางคนไม่เคยเจอกับตัวก็ไม่เชื่อแต่หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาก็ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนโดนแบบเดียวกับน้าชัยนะครับ
ช่วงนี้ผีพลายนางจันเฮี้ยนมาก ออกมาหลอกหลอนจนข้าไม่กล้าย่างกายเข้าไปบริเวณนั้นแล้วเห็นทีเก็บของป่าคงต้องจับกลุ่มกันไปแล้ว
ลุงทศกับเจ๊หมวยอยู่กินกันมาได้สักพัก เจ๊หมวยก็ตั้งท้องลูกคนแรก จนกระทั่งล่วงเลยเวลามาแปดเดือน มีชาวบ้านไปหาฟืนและเก็บเห็ดต่างก็พากันพูดเรื่องป้าจันขึ้นมาอีกครั้ง ชาวบ้านหลายคนบอกว่าเห็นป้าจันยังวนเวียนอยู่ในป่าไผ่ ผีพรายป้าจัน สีหน้าดูอาฆาตมาดร้าย เส้นเลือดสีดำขึ้นเด่นชัดตามตัวแต่แววตาของป้าจัน ดูเศร้าสร้อย แกมักจะพูดกับคนที่พบเห็นแกทำนองว่า ให้ไปบอกลุงทศ ว่าแกอยู่บริเวณไหน
ตามไอ้ทศให้ที
เพียงเท่านั้นแหละครับคนที่เจอแกต่างกันวิ่งป่าราบออกมาทิ้งเห็ดที่หาได้กองไว้ตรงนั้น ส่วนชาวบ้านที่ไม่เคยเจอผีพรายป้าจันต่างพูดกันติดตลกว่า ดีนะที่พรายนางจันไม่บอกว่าเอ็งลืมเก็บเห็ดกลับไปด้วยแล้วโว้ย <laughs> ผมที่ได้ยินชาวบ้านคนที่พูดไม่ให้เกียรติป้าจันแบบนั้น ก็อดที่จะต่อว่าแกมขู่กลับไปไม่ได้ พวกลุงๆอย่าหาพูดเล่นเรื่องป้าจันกันไปนะ ประเดี๋ยวเข้าป่าไปเก็บเห็ดแปบฟืนกันวันหน้าป้าจันแกอาจจะตามออกมาดีไม่ดีคืนนี้ระวังกันเอาไว้ไม่แน่ป้าจันอาจจะมาเคาะเรียกให้ไปอยู่ด้วยกัน คำพูดของผมเล่นเอาบรรดาชาวบ้านปากเสียต่างไม่พอใจพอผมพูดจบพวกนั้นก็ไล่ผมกลับบ้านไปแล้วพากันเปลี่ยนเรื่องคุย ผมเองยังไม่เคยเห็นผีพรายป้าจันแม้แต่ครั้งเดียว แต่พอฟังคำของชาวบ้านหลายคนที่เจอ ก็ได้รับรู้และเชื่อไปเกินครึ่ง ว่าป้าจันตายเป็นผีพรายไปแล้วจริงๆ ส่วนลุงทศ ก็ดูจะไม่เดือดเนื้อร้อนใจใดๆกับเรื่องป้าจันตายเลย